เอาอันเนส3แก้วโกโก้แก้วนึงแยกน้ำเด้อ
ค่ะ มีโกโก้ จ้า ที่โกโก้จะหมดอีกแล้ว เดี๋ยววันนี้ต้องไปเติมโกโก้อีกนะ
คนชอบดูพี่อ้อยปั่นนะครับพี่อ้อย
เหรอ
ชอบดูพี่อ้อยเข้าเกียร์ <laughs> เวลาสับเกียร์เครื่องปั่น
เสียงมันถึง เมื่อกี้ลูกค้าสั่งอะไรนะคะ เนสกาแฟ3โกโก้1ใช่ไหม <laughs> ต้องไปรีกล้องดูก่อนนะคะ
เดี๋ยวคลิปนี้อาจจะตัดนะครับทุกคน
ดีนะที่มีคลิป
ดีกล้องดูกัน ช่วยพี่อ้อยก่อน <laughs> จำว่าได้ละ
ดีนะมีคลิปเป็นหลักฐานนะคะ
ลูกค้ามาพอดีเลยพี่อ้อย
จ้ะ แต่เดี๋ยวทำเนสกาแฟให้ก่อน
สวัสดีครับทุกคน วันนี้อยู่ที่ร้านพี่อ้อยนะครับ Coffee ชาคาเฟ่นะครับ บรรยากาศวันนี้ดีมากเลยนะครับ เดี๋ยวเราดูพี่อ้อยทำ เครื่องดื่มกันยาวๆไปเลยนะครับ ร้านพี่อ้อยมีครบทุกเมนูเลยนะครับ หมวดกาแฟสดชา หมวดโบราณก็มีนะครับ ส่วนผมนู่นแหละ อีกสักพักนู่นแหละนะครับ รอให้คิวพี่อ้อยว่างก่อน
วันนั้นลูกค้าเจอถุงแยกน้ำ โอ้ น่ารักว่ะ
ใช่ไหม
<chuckles> ลูกค้าชอบ
<chuckles> ลูกค้าชอบถุงน่ารักเหรอ
ใช่ค่ะ ลูกค้าชอบถุงแยกน้ำค่ะตอนนี้
จริงนะ เพราะว่าเห็นในคอมเมนต์เพจพี่อ้อยอยู่ นายยิปซีไง
อ๋อ
มาคอมเมนต์ <chuckles> นายยิปซีว่า
ชอบถุงเลย
เออชอบถุง ถุงดูเลิศมาก <chuckles>
ใช่ค่ะ ตั้งแต่ขายน้ำมาไม่ชมน้ำนะคะ
ถุงแยกน้ำ
ชมถุงนะคะ <chuckles> แต่ละคนตอนนี้ชมถุงเลยนะคะ
<chuckles> ผู้ติดตามพี่อ้อยทางอุบลนะครับ
ขอบคุณค่ะ แต่ละคนมักถุงเลยค่ะแบบ
อ๋อ พี่อ้อยจำได้ไหมนี่
ซื้อ
เนสกาแฟเหรอ
ใช่ค่ะ เนื้อกาแฟ 3 แต่ว่าอีกอันหนึ่งยังไม่รู้เดี๋ยวไปถามลูกค้า
อ๋อ ครับ โอ้ย กลิ่นหอมเนสกาแฟแท้
สุดยอด
โอ้ย หิวเลย กลิ่นเหมือนตอนพ่อชงกินมากเลยนะพี่อ้อย ชงนี้เลยเนสกาแฟ
ตอนเช้าใช่ไหมคะ
ก่อนใช่ครับ แต่แกกินเป็นกาแฟซองนะ
<chuckles>
<chuckles> 3 in 1
กลิ่นเดียวกัน
ครับ อันนั้นจะชงได้เฉพาะร้อนเนาะพี่อ้อย
ค่ะ
จะทำเฉพาะร้อน แต่ถ้าเอา 3 in 1 มาใส่เย็นนี่ไม่ได้นะครับ จืดทันทีเลย อันนี้พี่อ้อยทำ
แต่บางคนก็ใส่กินแบบจืดๆนะคะ
ครับ ผมว่ามันจืด จืดแล้วมัน
จืดไปใช่ไหม
มันจืดไปถ้าเราใส่
เพราะว่ากินร้อนมันก็จืดอยู่แล้วเนาะ
ครับ นี่มากินเย็นแบบนี้ดีกว่าครับ <chuckles> คุณเด้ <chuckles> พูดไปพูดมาหางานให้พี่อ้อย
พูดไปพูดมาอันนี้โฆษณาให้ซะเลย <chuckles> ดีมากนะคะ ตากล้องวันนี้เป็นงานมาก นอนพอหรือเปล่าไม่รู้ น่าจะนอนพอนะคะ นอนมาพอ เดี๋ยวไปถามลูกค้าก่อนนะกับอะไรอีกอันหนึ่งนะ
อันนี้เป็นชาไทยนะครับ แล้วก็ชาเขียว พี่อ้อยติดไว้แบบนี้ แกกลัวหลงอันนะครับ ต้องติดสติกเกอร์ไว้ เพราะว่าโถแบบเดียวกันเป๊ะเลย
บางทีรีบนะคะ
<chuckles>
รีบเราก็จะแบบ
ประหยัดเวลาขึ้น เดี๋ยวฝาสีเขียวก็จะมีโกโก้ มีกาแฟโบราณ เนสกาแฟเผือกนะครับ นี่ตัวชูโรงเลย แล้วก็อะไรเนี่ย โอวัลตินนะครับ นี่
แล้วก็มีอีกมากมายหลายอย่างใต้ชั้นนะคะที่ยังไม่ได้เอาขึ้นมา
<chuckles>
ทุกคนสามารถสั่งได้นะคะ ถามได้ทักถามแม่ค้ามาก่อนได้เลย
คือมาตอนนี้พี่ก็ยังจัดร้านยังไม่เสร็จนะครับ <chuckles> อะไรอะไรก็ดูรีบไปหมด
บางอันก็แอบอยู่ข้างล่างอะไรอย่างเงี้ย
หน้าแต่งหรือยังเนี่ย
เรียบร้อยค่ะวันนี้ แต่ว่าผมไม่ได้นะคะ
<laughs>
ผมยังไม่แห้ง
ผมยังเอาแบบนี้ไปก่อน
ใช่ค่ะ ผมไม่แห้งค่ะ
ครับ รีบ
เมื่อกี้ก็มัดผมแบบพะรุงพะรัง
<chuckles> ตั้งร้านยังไม่ทันเสร็จดี
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาอุดหนุน แล้วก็ขอบคุณทุกคนที่รับชมนะคะ เนกาแฟน่ากินมากเลยอะ
กลิ่นหอมไหมพี่อ้อย
ใส่น้ำแข็งเข้าไปนี่ฟินมากนะคะ
ครับ นี่ที่ยืนดูแล้วดมเอากลิ่นในกาแฟก็อยากแล้วไหม หิวกาแฟนำลูกค้าละเด้พี่น้องมาที่นี่ครับ
สั่งเลยค่ะ สั่งแล้วจ่ายตังค์นะคะ
ว่าจะสั่งเป็นอันนั้นอยู่ เนสกาแฟผสมโอวัลตินนะครับ
อ๋อ
เมนูผสม
อันนี้ก็อร่อยนะคะ
อร่อย
เนสกาแฟผสมโกโก้ เนสกาแฟผสมโอวัลติน ที่ร้านก็คือ
ในกาแฟผสมช็อกโกแลตก็มีเด้อเห็นลูกค้าสั่ง
อา
แต่นานๆจะมาทีเนาะหมวดผสมเนาะส่วนมากจะกินเพียวๆอย่างนี้ มีแก้วนะครับ เดี๋ยวเร็วๆนี้พี่อ้อยก็จะสั่งแก้วมาใหม่แล้ว แก้วล็อตนี้ก็จะใกล้หมด
โอ้ จ้า
เอาอีกเอาเนตอีกแก้วนึง
ได้ค่ะ
แก้วล็อตนี้ก็ใกล้จะหมดไปแล้ว พี่อ้อยเซิร์ฟมาว่าจะสั่งล็อตใหม่แล้วก็มีอะไรใหม่ๆให้ดูนะครับ รอติดตามดู
จ้ะ
แก้วใหม่นี้เป็น PP หรือแผ่นนะพี่อ้อย
เหมือนเดิมค่ะ
เหมือนเดิม
PET เหมือนเดิมค่ะ
ครับ
PET เพชรเหมือนเดิม เพชรหรือแพทไม่รู้
แก้วเพชรนี่จะใสกว่าแก้วแพทใช่ไหม พี่อ้อยเหมือนเคยพูดให้ผมฟังผมก็จำไม่ได้หรอก
อันเดียวกันค่ะที่ตากล้องพูดนะอันเดียวกันค่ะ
อันเดียวกันเหรอ
ต้อง PP กับแพทค่ะ PP กับเพชรค่ะ
อ๋อ PP กับเพชร ถ้าเป็นเพชรนี่จะใสกว่า
ใสกว่าค่ะ
เนี่ยเหมือนตัวนี้นะครับ อันนี้จะเป็น
ใช่เพชรเขาเรียกเพชรหรือแพทไม่รู้
เพชร อันนี้จะเป็นแพท
PET ค่ะเรียก PET
ใส่ได้ทั้งหมดนะครับ ขึ้นอยู่กับเมนูด้วย ว่าจะเลือกใส่แบบไหนตามใจแบบคนทำเลย <chuckles> ชั้นบนพี่อ้อยก็จะมีตรงนี้นะครับ เป็นซอสต่างๆนานานะครับ ตัวนี้ก็จะฝาไม่เหมือนเพื่อนไม่รู้ว่าซอสอะไรเหมือนกัน ก็มีไอ้กาพักชาด้านบนนมข้นนมสด อ้ายยิ่งดูยิ่งหิวแล้วทีนี้
ถ้าแก้วเพชรแก้ว PET ก็จะเนื้อก็จะแข็ง
ครับ
แข็งใสนะคะ แต่ถ้าเป็นแก้ว PP เนื้อจะนิ่ม นิ่มแล้วก็ขุ่นกว่าหน่อย
ใช่ นี่อยากจะเล่าให้ทุกคนฟังเหมือนกันนะครับว่าลูกค้าหลายๆท่านก็พูดให้พี่อ้อยว่าที่บ้านมีแต่แก้วพี่อ้อยนะครับ <laughs> คือมีแต่แก้วแบบเนี้ยลูกค้าซื้อ่ไปแล้วก็
<chuckles> ใช เอาไปกินน้ำต่อ
พอ พอตกเย็นมาก็เอาไปใส่เครื่องดื่มต่อได้นะครับ <chuckles> สารพัดประโยชน์จริงๆ
ใช่ค่ะ แก้วอยู่เรือนมีแต่แก้วล้างแจ่ว
<chuckles>
ซุมื้อหมู่ข้อยบ่ได้ซื้อแก้วเด้
อามีแต่แก้วร้านพี่อ้อยเต็มบ้านเลยตอนนี้
<laughs> มีแต่แก้วร้านนี้แล้วก็เอาไปใส่เครื่องดื่ม
ไปใส่พอตกเย็นก็จะกินอีกแบบหนึ่งใช่ไหม
น้ำเก๊กฮวย เก๊กฮวยเป๊ปซี่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ต่อเลย
ครับ ถือว่าประหยัดเพราะว่าทุกวันนี้เขาไม่ใช้แก้วแบบ กุ้งกิ้งใส่เครื่องดื่มนะทุกวันนี้ เวลามีเพื่อนมาเล่นที่บ้านก็จะพากันซื้อแก้วเนาะ ก็จะเป็นนโยบายที่ดีเลยซื้อกาแฟพี่อ้อยแล้วก็แถมแก้วล้างใช้ต่อเลยนะครับ ถ้าทุกคนอยากได้ถุงแบบนี้ก็แยกน้ำนะครับจัดไปเลย
ใช่
นี่บางคนเสียดายถุงนี้ไปล้างใช้ต่อนะเนี่ย
ล้างยากอยู่นะ
<laughs>
<chuckles> เอาไปใส่เครื่องปรุงใช่ไหมคะแต่ว่าต้องมีกรวยนี้นะคะกรวยเล็กๆเนี่ยถึงจะ
ครับ
ทำงานได้ง่าย
ครับ
โทษครับผมว่าถามครัวคุณย่าอยู่ตรงไหน
อ๋อต้องขับลงไป
ขายอะไร
กลับไปแล้ว
อยู่ขวามือติดร้านอาหารเจครับ
อ๋อครับ
ครับครับ
บางทีเขาบอกว่าให้มา
ครับ เห็นร้านอาหารเจขวามือไหมนั่นแหละติดตรงนั้นเลย
ครับขอบคุณครับ
ครับ นอกจากร้านพี่อ้อยจะเป็นร้านกาแฟแล้วก็ถามทางได้นะครับ <chuckles> ลูกค้า
ใช่ค่ะ
ตั้งแต่ผมถ่ายพี่อ้อยมาเนี่ยเจอโดนถามตลอดนะครับถามทาง
โดยเฉพาะทางไปท่าคันโท
ร้านนี้ดูเป็นมิตรมากเลยเผื่อผมบอกไปอีกทางหนึ่งจะยังไงเนี่ย ทั้งหมดพี่อ้อยทำ5แก้วนะครับออเดอร์นี้ ลูกค้าจัดกันจุกๆไปเลย อันนี้ลูกค้าออฟฟิศใช่ไหมครับพี่อ้อย ออฟฟิศนะครับ สั่งรวมๆกันไป
ฝนตกที่ไหนเนาะ อากาศเย็นแบบนี้ฝนน่าจะตก
นี่แก้วแผบเอ้ยแก้วเพชร แก้วเพชรก็จะใสๆหนาๆนะครับเนื้อหนาๆ
ไม่รู้ว่าอ่านอะไรต้องไป search หาวิธีอ่านนะคะ เสร็จแล้ว
ร้านพี่อ้อยร้านพี่อ้อยไม่มีแฟรนไชส์นะครับ ร้านพี่อ้อยอยู่ที่นี่ที่เดียวเลยอำเภอกระนวนนะครับอยู่ที่ขอนแก่น อยู่ในซอยลับด้วยนะซอย ไม่ค่อย
ซอยตันค่ะ
ซอยตันด้วย
ซอยตัน
ต้องใจรักจริงๆนะครับถึงจะ มาหาพี่อ้อยขอบคุณลูกค้าที่เดินทางตั้งใจมากินมาอะไรด้วยนะครับร้านพี่อ้อยนี่ถ้ามานี่ไม่ต้องห่วงนะครับ สถานที่จอดรถเยอะนะครับ อย่างที่เราเห็นในคลิปเรื่อยๆก็เป็น ทางกว้างดีเนาะอยู่ริมถนน
ลานจอดรถกว้างมากค่ะเชิญทุกคนมานะคะ
กว้างมาก มาได้นะครับรถไม่ติด ถ้าไม่ใช่เทศกาลนะครับ <chuckles>
ของแม่ค้าหรอเปล่าค่ะของสาธารณะ
<chuckles>
จ้า
ที่ว่ามันเสียงดังได้ดับเครื่องไว้
สมาชิกไข่ไก่แพ็คขนาด 99 บาท มรกตน้ำมันปาล์ม 43 บาท เบญจรงค์ข้าวขาวหอมมะลิ 175 บาท สินค้ารถถล่มราคา ไก่อบซอสตัวละ 119 บาท
ชาไทยเย็นหรือเปล่าคะ
<laughs>
ใส่ซอสอะไรไหมคะ ช็อกโกแลตคาราเมล ใส่คาราเมล
เท่าไหร่คะ
50จ้า
สแกนจ่าย
ขอบคุณค่ะ ใส่ซอสไหมคะ คาราเมลนะ อันนี้ไปส่ง ค่ะ
อ๋อไปส่ง
ส่งลูกค้า
นี่ไปส่งด้วย กี่แก้วนี่พี่อ้อย
ใกล้ๆนี้เองค่ะอยู่โรงเรียนนี่เอง
อ๋อ
ลูกค้าสั่ง3แก้ว
กี่แก้วส่งฟรีครับ
ถ้าในจำนวน4แก้วค่ะ
ในจำนวน4แก้ว
ใช่แต่ถ้าพื้นที่ใกล้ๆนี่ก็2แก้ว3แก้วก็ส่งค่ะ
ครับ
ใกล้ๆโรงเรียน อะไรอย่างนี้นะคะ
อันนี้ไปส่งเองเนาะ
ใช่
ยังไม่ถึงรอบของ Food Panda นะครับ นี่ เมนูร้านพี่อ้อยนะครับดูป้ายใหญ่ๆเอาแบบชัดๆไปเลยส่วนราคาจะอยู่ด้านล่างนะครับ ราคาจะอยู่ตรงนี้นะครับ อย่างนี้ มีสแกนจ่ายด้วยนะครับเพื่อความรวดเร็ว สแกนจ่ายนี้ร้านพี่อ้อยนี่มาฮิตตอนที่โควิดนะครับสแกนจ่าย จะไม่แตะต้องเงินนะครับตอนนั้นใช้ เงินผ่านอากาศกันนะครับช่วงโควิด <laughs> ส่วนใหญ่สแกนจ่ายกัน ฝ่าวิกฤตโควิดมาได้นี่ไม่ธรรมดานี่ผมมาพี่อ้อย ตอนนั้นนะ
หนักเอาการอยู่นะคะ หนักมาก
ชงแบบสู้ กี่ปีประมาณ3ปีได้เนาะ
4 ปีได้4 ปีเลยนะคะ
ครับ
นานอยู่
อันนี้พี่อ้อยน่าจะทำเป็น น้ำแดง
แดงมะนาวโซดา
มะนาวโซดา ใส่มะนาวลูกสดๆเลยนี่จะเป็นมะนาวจากสวน
ใช่
ของน้านะครับ
ขยายพันธุ์แล้วนะคะปีหน้า
<laughs>
อีกกี่ปีไม่รู้กว่าจะใหญ่
พี่อ้อยจองเหมาต้นเลยนะเนี่ย
ใช่ค่ะขยายพันธุ์ ใครต้องการนะคะทักมาจองข้ามปีได้นะ
เอกลักษณ์ตรงนี้ก็คือจะน้ำเยอะแล้วก็ไร้เม็ดด้วยไร้เม็ด
เปลือกบางน้ำเยอะ ไม่ค่อยเป็นกระดันด้วยนะคะ
ครับ
ไม่ค่อยเป็นกระดันเลย
ขยายออกกี่ต้นนะพี่อ้อยจำได้ไหม
ตอนนี้น่าจะเป็น10ค่ะตอนนี้นะแบบว่า
ขยายเลย ปลูกขายด้วย
จะทำสวนใช่
อ๋อ
ตอนนั้นน่ะพี่อ้อยบอกให้ปลูกก็ไม่เชื่อทีนี้ก็เลยไปไอ้นี่ค่ะเข้าโครงการ
ครับ
ขายของ หมู่บ้านใช่เกษตรกรไปขายของนะคะแล้วทีนี้ก็มีคนไปซื้อแล้วชอบติดใจแล้วก็ถามแล้วถามอีกว่ามีมะนาวไหม
เกษตรกร ขายดี
น้าก็บอกว่าร้านมันจองแล้วร้านที่เห็นน้ำปั่นมันจองแล้วมันบ่อยไป
เหมาทั้งต้นเนาะพี่อ้อยคนเดียว
บอก แล้วร้านน้ำปั่นฝั่งทางนั้นน่ะก็ถามนะคะเพราะว่าเขาเคยมาซื้อกับน้าแล้วเอาไปทำน้ำปั่น
ครับ ครับ
ติดใจเหมือนกันถามแล้วถามอีกน้าก็เลยตัดสินใจขยายพันธุ์สวนเลยนะคะตอนนี้ มันจะเหมือนพันธุ์อะไรสักอย่างที่มีลักษณะคล้ายๆกันแต่ว่า ของน้าเขาจะหอมกว่าเพราะว่าเหมือนเอามาปลูกแล้วเหมือนมันกลายพันธุ์นะคะ เหมือนว่าแมงเหมือนอะไรอย่างเงี้ยมันเอาของบ้านๆไปผสมด้วย
ถูกที่ถูกดิน
ใช่
ถูกดินอ่ะ
ถูกดินด้วยแล้วก็เหมือนแมงมันผสมเกสรเอาแบบเหมือนมะนาวบ้านไปผสมด้วยนิดๆมันก็เลยหอม
ครับ
มันก็เลยหอมขึ้นมา
ครับ นี่พี่อ้อยสูตรนี้ ยอดดูพี่อ้อยเยอะนะครับเนี่ยสูตรโอวัลติน
อ๋อขอบคุณค่ะ
ทั้งปั่นและเย็น
อร่อยกันไหมคะทำตามแล้วอร่อยไหม ชอบหวานเพิ่มหวานนะคะชอบมันเพิ่มมัน
เพิ่มมันนี่ต้องเพิ่ม Coffee Mate ใช่ไหมพี่อ้อย
ถ้าชอบหวานนวลให้เพิ่มนมข้นหวาน
ครับ
แต่ถ้าชอบหวานหวานทิ่มแบบลูกค้าเป็นสายหวานจ๋าเลยให้เพิ่มน้ำตาลหรือน้ำเชื่อมแทนนะคะ ถ้าชอบมันก็ เป็น Coffee Mate เป็นครีมเทียม ก็ได้เพราะว่าถ้าเป็นนมจืดหรืออาจจะลดน้ำร้อนแล้วก็เพิ่มนมจืดก็ได้นะคะ แต่ถ้าครีมเทียมมันก็เหมาะตรงที่ว่ามันเป็นผงเนาะ เราเพิ่มมันด้วยผงครีมเทียมแต่ว่าสูตรการชงอื่นๆก็ยังเท่าเดิมนะคะแต่ว่าถ้าอยากปรับสูตรแบบไม่อยากใส่ครีมเทียมเยอะก็ให้ลดน้ำร้อนแล้วก็เพิ่มเป็นนมจืดเอานะคะก็จะหอมก็จะมัน เหมือนกัน
ครับ
ครับครับอีกแล้วนะคะตากล้อง <laughs> ถ้ามาครับแบบนี้นี่แม่นเลย
<laughs> ไม่รู้ <laughs> รู้แต่กินกับซื้อ
ถ้ามาครับแบบนี้นี่เงียบๆไปนี่แม่นโลดนะ
สายกินนั่นเนี่ย
ครับแบบว่า ครับผม
อุ้ยชาไทยดูสี อะไรนะโอวัลตินปั่นเนาะ
ควรสิ
สีน้ำตาลนะสีน้ำตาลอ่อนๆพาสเทลพาสเทล ช่วงนี้กำลังฮิตเลย สีแบบโทนมินิมอลนะ
ค่ะ
อันนี้สีส้มอิฐ ชาไทยนะครับ เมนูขึ้นชื่อและเบอร์นามเลยนะเนี่ย
ค่ะ หอม หอมทะลุจอไปเลยนะคะ
แดงมะนาวโซดา อ๋อคือต้องใส่อย่างนี้ก่อน เมื่อกี้ก็แอบคิดอยู่พี่ว่าจะใส่โซดาลงไปพร้อมกันกับน้ำแดงไหม จะคนยังไง <laughs> เพื่อไม่ให้ความซ่าเขาหาย ต้องแบบ คนแบบยึกยักยึกยักเบาๆหน่อยนะครับ
เราได้อยากหัวเนาะ
<laughs> เพิ่มความซ่าลงไปแล้วโอ้โหน่ากินมาก น้ำแดงมะนาวโซดา
แดงมะนาวโซดาค่ะ
สวยงามนะครับขอบคุณนะครับทุกคนที่รับชมร้านพี่อ้อยนะครับ ผมแล้วก็ช่อง It's GOLF นะครับพี่อ้อยเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ